วัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวคันนี้เลยค่ะ TOYOTA REVO สองจุดแปด Entry ค่ะนะคะ คันนี้เป็น โฟร์ Wheel ด้วยนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับล้อกระทะแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้สภาพดีมากเป็นสีเทานะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ปีใหม่นะคะ ลูกค้า อ่ะ ภายในดีกว่าเนาะ คันนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ลูกค้า นี่ลำโพงดังปกติเลย ใช้ได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay Android Auto เล่นได้นะ ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังเลยนะคะ ลูกค้า ถือว่าสภาพดีกันเลยทีเดียวนะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ อ่ะ ระบบแอร์เป็นมือหมุนนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยนี่เลยมาเป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็นี่จ้ะ signature เลขไมล์นะคะ ของร้านเรารถบ้านสหยานยนต์ไมล์น้อยนะคะ เก้าพันแปดร้อย เท่านั้นเลยนะคะ ลูกค้า ด้านบนเพดานไม่มีตำหนินะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เลยเดี๋ยวพาไปดู สวยมาก คันนี้นะ มือเดียวนะจ๊ะ ด้านล่างนี่เดิมๆนะคะพี่ๆคันนี้ สวยงามมากนะคะ รับประกันทุกอย่างเลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้ไม่มีแน่นอนนะคะ อ่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเดินทางมาชมรถนะคะ ร้านเราอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะ นนทบุรีรัตนาธิเบศร์นะคะ เลยแยกแครายมานิดเดียวนะคะ ลูกค้าอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ก็ได้นี่ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงบางกระสอทางออกประตูที่หนึ่งได้เลยนะคะ พี่ๆอยู่ใกล้แค่นี้เองนะ แล้วก็ถ้าท่านใดไม่สะดวกมาจริงๆนะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคันนี้ มาถึงเครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองจุดแปด นี่แต้มสีครบทุกจุดนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกรอใหม่แน่นอนนะคะ พี่ๆคันนี้บอกเลยว่ากริบมากๆนะคะ สวยงามมากคันนี้นะ มาในส่วนของราคาดีกว่า TOYOTA REVO สองจุดแปด Entry นะคะ คันนี้เป็น โฟร์ wheel drive ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย ถ้าท่านใดสนใจนะ สามารถทักเข้ามาได้เลยในเพจรถบ้านสหยานยนต์ หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ คุณเมธีนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ